มาทานพิซซ่าด้วยกันจ้าอ่าตักมาตักมาอู้ยืดด้วยยืดด้วยยืดด้วย
เอาไหม
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น อุ้ยชีสมันยืดนะคะชีสมันยืดลูกสะใภ้ก็ตักให้ <laughs> เนิ่นหลานน้อยกินอยู่ อร่อยไหมคะ เอออร่อยเนาะทำใหม่ๆเนาะร้อนๆ อยู่ที่ เอ่อปทุมนะคะ สาขานี้อยู่ที่ปทุม อยู่เอ่อเดี๋ยวนะ อะไรนะตรงนี้เขาเรียก
ปั๊มปตท
ปั๊มปั๊มปตท ปั๊มปตท น้องยุ้ยเคยพาเรียกอยู่แต่จำไม่ได้ปั๊มปตทอยู่ระหว่าง
ปริศนาค่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้เซ็นทรัลลอสเนาะ
ปริศนาให้คิดเอาเอง
ปริศนาเหรออืมเดี๋ยวปักหมุดให้อยู่ใกล้ๆกับ อยู่ ใกล้ๆติดติดกับเซ็นทรัลลอสทางเข้าเลยนะคะอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มหน้าถนนใหญ่เลย มาทานกันนะ
ฉันนึกว่าเด็กๆมา
เอา ติดหน้าจอเลยจ๊ะเอ๊ะเอออ่ะ
นี่กล้องนี้ดีกว่า
อ่าอ่ากล้องกล้องพี่นิวกล้องพี่นิวเออกล้องพี่นิว เอ่อ พิซซ่าพิซซ่าที่ป้าลองมากินเนี่ยอยู่ที่ ปั๊ม ปั๊มเพตาที่ปทุมนะคะปั๊มปตท เพตาปทุม มากินกันนะคะ อืมเมื่อกี้จะจะคุยอยู่ว่าปั๊มปั๊มตรงไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยเลยยุ้ยเคยบอกแล้วก็จำไม่ได้ไง อยู่ที่เพตานะคะมาทานกันแล้วก็ไม่แพงนะถาดใหญ่ๆเมื่อกี้ร้อยกว่าบาทเอง นะคะมาสั่งแล้วก็เขาทำให้ใหม่ๆเลยนะมันจะร้อนๆใหม่
ร้อยยี่สิบเก้าก็มีนะหน้าโปรชี
ๆเนี่ย
ไม่มี
เนี่ยคือทำใหม่ๆให้เลยนะ
ร้อยยี่สิบเก้ามีสามหน้า
อืม อืม
ชีสเริ่มต้นสองเก้าเก้ากับสี่ร้อย
ไม่มีข้าวหน้าไอ้นี่ด้วยอะข้าวหน้า
เออเอามากินเนี่ย
เจ็ดสิบเก้าบาทข้าวหน้าไก่
มันมีสองเก้าเก้ากับสี่ร้อย
เออเอามาชิม
ข้าวไก่เทริยากิ
สี่ร้อยมีขอบชีส
เอามาชิม
มีข้าวไก่เทริยากิด้วยอะ
คราวที่แล้วเราซื้อสองไอ้หน้า double cheese อะร้อยห้าเก้าเลย
อะไรนะ ขอบชีสเหรอ
หน้าชีสอะแบบชีสอย่างเดียวเลยอะร้อยห้าเก้า
อืมอร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะลูกสาว ตักเลย
<laughs> ลูกสาวมีความสุขอยากกิน อยากกินมาก มีชีสยืดๆไหม กัดแล้วยืดนะ
เพิ่งมาพอดีใช่ไหมเนี่ย
เอาทำไมไม่กินแฮมอ่ะ
อืม
ไปรับไอ้อ้วนมาของมาส่งพอดี
ฮะ
มันไม่กินแฮมอ่ะ
อืม
มันกินไม่ได้เพราะว่ามันตก
ไหนอะตกไม่ตก
มันตกลงมันร่วงลงจากไอ้
อ๋อมันร่วงมั้งอืม
คนตรงรถทั้งเย็น
นั้น
เอาใหม่อืม
เลย
ใช่เขาเห็นว่าคนขับรถนั่งรถหรู
ฮะ
จริงปะ
ใคร
อะไรนะ
พอหนูเดินออกมาบอกว่านั่นไงพี่พี่ชายพี่รู้จริงๆด้วยนะ
อยากกินแบบลิ้น
ไหนชอบชีสไหน
ไม่ขาดแล้วนะคะไม่ขาดแล้ว
พอง
แฮมใหญ่เยอะ
ทั้งหมดสามถาดอุ้ยมาใหม่ๆอุ้ยยืดเลยยืดเลยอึ๊บอ่ะอ่ะได้ได้อ่ะ
อยากกินแบบลิ้นพอง
หน้าขึ้นมา
ลิ้นพองๆเลยเหรอ
เอาไว้หั่นมันจะยืดไหมลูกอืม
แหม
อืม
เอาแบบร้อนจัดเลย
อันนี้ไม่มีใครกินเลยนะ
<laughs> อืมอ่ะไม่กินเราก็กินอืม เรากินสองคนเราก็ได้
ข้าวสับปะรดข้าวสับปะรดจ้า